ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 599 สุนัขรับใช้หนึ่งตัว ถึงแล้วที่นี่ขอรับผู้คุมคุกของศาลต้าหลี่เปิดประตูคุกออกกล่าวกับฝูเหล่าไท่จวินอย่างนอบน้อม ขอบใจมากฝูเหล่าไท่จวินสื่อให้หมัวมัวข้างกายตบรางวัลให้ผู้คุมจากนั้นกล่าวยิ้มยิ้มลำบากท่านแล้วเอาไว้ดื่มน้ำชา ฝูรั่วซีที่ขาทั้งสองข้างถูกล่ามโซ่นั่งคุกเข่าอยู่บนกองฟางแขนของเขาขาดไปข้างหนึ่งใบหน้ามอมแมมไปด้วยสิ่งสกปรกเขาเงยหน้าขึ้นอาศัยแสงไฟริบหรี่ในคุกของศาลต้าหลี่มองเห็นใบหน้าที่เข้มงวดของมารดาฝูรั่วซีกำมือที่วางอยู่บนหัวเข่าแน่นเม้มริมฝีปากที่แตกแห้งแน่น ผู้คุมทดสอบน้ำหนักของเงินในถุงเงินจากนั้นยัดใส่หน้าอกด้วยรอยยิ้มฝูเหล่าไท่จวินกล่าวอันใดเช่นนี้ขอรับพวกเราจะกล้าไม่ทำตามคำสั่งขององค์รัชทายาทได้อย่างไรขอรับพวกท่านเชิญสนทนากันตามสบายข้าขอตัวก่อนขอรับ ฝูเหล่าไท่จวินพยักหน้าให้ผู้คุมยิ้มยิ้มกล่าวกับหมัวมัวข้างกายหากมีคนมาช่วยบอกข้าด้วย เจ้ากะหมัวมัวย่อกายทำความเคารพจากนั้นหลบไปยืนอยู่ด้านข้าง ฝูเหล่าไท่จวินเดินเข้าไปด้านในห้องขังมองไปทางฝูรั่วซีด้วยแววตาวาวโรจน์ ลำคอของฝูรั่วซีร้อนเผายันมือข้างหนึ่งลงบนกองฟาง เสียงโซ่ที่ข้อเท้ากระทบกันดังขึ้นเขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาคมกริบของฝูเหล่าไท่จวินทำเพียงโขกศีรษะลงบนพื้นอย่างแรง มองดูแขนเสื้อที่ไร้ซึ่งแขนของบุตรชายน้ำตาของฝูเหล่าไท่จวินไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ นางยืนถือไม้เท้าตัวตรงเอ่ยขึ้นเพื่อฮองเฮาแล้วเจ้ากล้าทำทุกอย่างเลยสินะ เจ้าไม่สนใจคนแก่อย่างข้าไม่สนใจน้องชายหลานชายของเจ้า เจ้าสามารถไม่สนใจได้แม้แต่เมียของเจ้าทว่า ลูกชายทั้งสองคนของเจ้าเล่าเจ้าต้องการให้พวกเขาตายเพราะฮองเฮาอย่างนั้นหรือ ฝูรั่วซีได้ยินเสียงโมโหปนสะอื้นของฝูเหล่าไท่จวินเขายิ่งหมอบต่ำยิ่งกว่าเดิม ท่านแม่ฮองเฮา นางตั้งครรภ์ลูกของข้า ฝูรั่วซียังไม่ทันเอ่ยจบฝูเหล่าไท่จวินยกไม้เท้าตีไปที่ร่างของฝูรั่วซีจนเขาเผลอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด น้ำตาของฝูเหล่าไท่จวินไหลพรากกัดฟันกรอดใช้ไม้เท้าตีไปที่ร่างของบุตรชายอีกหลายครั้งฝูรั่วซีใช้มือเพียงข้างเดียวค้ำยันพื้นเพื่อทรงตัวเขากำฟางบนพื้นแน่นปล่อยให้มารดาตีโดยไม่ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้นจนร่างเกือบล้มลงบนพื้น ไม่รู้ว่าฝูเหล่าไท่จวินตีบุตรชายของตัวเองทั้งหมดกี่ครั้ง นางตีจนไม่มีแรง ไม้เท้าหลุดออกจากมือที่สั่นเทาของตน ฝูเหล่าไท่จวินนั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่บนพื้นเช่นเดียวกัน นางกำบ่าทั้งสองข้างของฝูรั่วซีแน่นเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรืออย่างไรเจ้ารู้หรือไม่ว่าหากคำกล่าวนี้หลุดออกไป คนทั้งตระกูลฝูจะมีจุดจบเช่นไรบ้างเจ้ายอมทำเพื่อสตรีอย่างจงเศร้าหลงได้ทุกอย่างโดยไม่สนใจสิ่งใดจริงๆอย่างนั้นหรือร้อยกว่าชีวิตในตระกูลฝู ลูกชายทั้งสองคนของเจ้า พวกเขาทำสิ่งใดผิดกันถึงต้องจบชีวิตเพราะผู้หญิงคนนั้น เจ้ายินดีให้ทุกคนในตระกูลฝูตั้งแต่เด็กเล็กยันคนแก่ชราขึ้นไปบนแท่นประหารเพื่อปูทางให้ผู้หญิงคนนั้นจริตงองอหรือ ฝูรั่วซีนึกถึงรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ของบุตรชายคนเล็กเขาหลับตาลงด้วยความเจ็บปวด เจ้าลองนึกย้อนถึงคดีของเจียงฉงเหวิน หลานชายคนเล็กของผู้ตรวจการสูงสุดอายุเพียง4 ขวบเขาต้องขึ้นไปบนแท่นประหารด้วยปากเอาแต่บ่นว่าอยากกินลูกอม ตอนนั้นเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าอย่างไร เจ้าจำได้หรือไม่ เจ้าสงสารเด็กของตระกูลอื่นทว่า ลูกชายของเจ้าเพิ่งอายุเพียง6 ขวบ6 ขวบเท่านั้นเจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไรกันฝูเหล่าไทจวินกระชากคอเสื้อของฝูรั่วซี ร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด หวนนึกถึงตอนที่หลานชายคนเล็กของผู้ตรวจการสูงสุดถูกจับตัวขึ้นไปบนแท่นประหารเขากล่าวกับมารดาว่าอยากกินลูกอมตอนนั้นฝูรั่วซีรู้สึกโกรธแค้นจนน้ำตาไหลพราก ตอนนั้นที่เขาได้ยินคำกล่าวของเด็กเพียง4 ขวบเขาเกือบทนไม่ไหวบุกเข้าไปในวังหลวงขอให้ฮ่องเต้ปล่อยเด็กที่ยังไม่รู้ความไป ทว่าบัดนี้เขาถูกความรักและความรู้สึกผิดครอบงำจนไม่สนใจชีวิตของมารดาภรรยาและบุตรชายของตัวเอง ท่านแม่ ฝูรั่วซีร้องไห้ออกมาท่านแม่ลูกๆทำผิดต่อท่านแม่ ทำผิดต่อน้องชายและภรรยาของตัวเอง ฝูเหล่าไทจวินสะอื้นนางสูดลมหายใจเข้าปอดจับบ่าของบุตรชายแน่นกล่าวออกมาอย่างจริงจังลูกชายแม่ช่วยชีวิตเจ้าไว้ไม่ได้ทว่าอย่างน้อยแม่สามารถปกป้องชีวิตคนที่เหลือในตระกูลได้ ปกป้องเมียและลูกของเจ้าได้ เจ้าสารภาพเรื่องที่ฮองเฮาหลอกใช้เจ้าให้คุ้มครองสิ้นอ๋องขึ้นครองบัลลังก์ออกมา บอกว่าฮองเฮาบังคับเจ้าองค์รัชทายาทจะปกป้องคนที่เหลือในตระกูลฝูเอง ท่านแม่เราไม่สามารถเชื่อคำขององค์รัชทายาทได้ขอรับฝูรั่วซีกล่าว องค์รัชทายาทเชื่อไม่ได้องค์หญิงเจิ้นกัวก็เชื่อไม่ได้อย่างนั้นหรือ ข้าไปหาองค์หญิงเจิ้นกันก่อนองค์หญิงเจิ้นกัวบอกให้ข้าไปพบองค์รัชทายาทฝูเหล่าไท่จวินกัดฟันกรอดกล่าวเสียงเบาองค์หญิงเจิ้นกันสื่อว่านางช่วยเจ้าไม่ได้ทว่าสามารถช่วยลูกๆของเจ้าได้ขอเพียงพวกเราเตรียมการล่วงหน้าใช้เงินซื้อความสบายให้พวกเด็กๆเมื่อองค์รัชทายาทได้ขึ้นครองราชย์พวกเด็กๆจะได้กลับมาเมืองหลวงอีกครั้ง ฝูรั่วซีเชื่อใจไปชิงเหยียน ฝูรั่วซีไม่ใช่คนไม่รู้จักบุญคุณคนเขารู้ว่าวันนั้นไปชิงเหยียนตัดแขนของเขาข้างหนึ่งทว่าไม่คิดเอาชีวิตเขานางใช้ตระกูลฝูมาเตือนสติเขาเพราะต้องการเหลือทางรอดให้ตระกูลฝูที่อยู่ในเมืองหลวง มิเช่นนั้นหากเขาเสียชีวิตในวันนั้นเท่ากับเป็นการยอมรับว่าเขาจงใจสังหารองค์รัชทายาทแม้อาจไม่โดนประหารเจ็ดชั่วโคตรทว่าคนในตระกูลฝูที่เมืองหลวงคงไม่อาจมีชีวิตรอด แค่เรื่องนี้ฝูรั่วซีก็เชื่อใจไปชิงเหยียนแล้ว ทว่าหากใส่ร้ายว่าฮองเฮาใช้ชีวิตของคนในตระกูลฝูมาข่มขู่เขาฮองเฮาจะมีชีวิตรอดอย่างนั้นหรือ ลูกชาย เจ้าจะลังเลไม่ได้อีกแล้วใบหน้าที่เหี่ยวย่นของฝูเหล่าไทจวินเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาและความร้อนใจ ท่านแม่หากใต้เท้าหลู่ผู้พิพากษาศาลต้าหลี่มาสืบสวน ลูกจะบอกออกไปตามความจริงให้ลูกใส่ร้ายฮองเฮาลูกทำไม่ได้ขอรับฝูรั่วซีสะอื้น ดีดีเจ้าช่างเป็นลูกชายที่ดีของข้าเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีจริงๆฝูเหล่าไทจวินส่ายหน้าลุกขึ้นยืนอย่างโซเซชีวิตคนในตระกูลฝูไม่สำคัญมีเพียงจงเศร้าหลงที่สำคัญข้าคลอดสุนัขรับใช้ที่ดีตัวหนึ่งให้แก่จงเศร้าหลงจริงๆข้าทำผิดต่อลูกสะใภ้ต่อหลานชายของข้า หากรู้เช่นนี้ข้าคงไม่ให้เจ้าแต่งงานมีครอบครัวข้าไม่เพียงทำลายชีวิตของสตรีคนหนึ่งข้ายังทำลายชีวิตหลานชายของตัวเองอีกด้วย ข้าทำผิดต่อตระกูลลูกสะใภ้ ทำผิดต่อลูกสะใภ้ข้าจริงๆน้ำเสียงของฝูเหล่าไทจวินอ่อนแรงมารดาของลูกสะใภ้ฝากนางไว้กับข้าก่อนนางจะสิ้นใจ หวังว่าตระกูลของเราจะปกป้องลูกสาวคนเล็กของพวกเขาให้มีชีวิตอย่างมีความสุขข้าแอบปิดบังเรื่องระหว่างเจ้าและจงเศร้าหลงเอาไว้ให้เจ้าแต่งงานกับนางอย่างคนเห็นแก่ตัว หลายปีมานี้เจ้าไม่อยู่ในเมืองหลวงเมียของเจ้าดูแลจวนฝูเป็นอย่างดีดูแลแม่สามีอย่างข้าเป็นอย่างดีลูกสะใภ้ที่ดีเช่นนี้หลานชายที่ดีเช่นนี้กลับต้องมาตายเพราะลูกชายที่ไม่ยอมตัดความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของตัวเองของข้า ท่านแม่ ฝูรั่วซีกำหมัดแน่นสะอื้นจนตัวโยน อย่ามาเรียกข้าว่าแม่ข้าไม่ใช่แม่ของเจ้าฝูเหล่าไทจวินทุบอกร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่600เหตุใดจึงโหดร้ายเพียงนี้ สวรรค์เหตุใดข้าจึงคลอดบุตรเช่นนี้ออกมา ในหัวของเขามีแต่สตรีนามว่าจงเศร้าหลงผู้นั้นไม่สนใจความปลอดภัยของตระกูลฝูเลยสักนิดฝูเหล่าไทจวินกำชายเสื้อบริเวณหน้าอกแน่นพลางทุบไปที่อกของตัวเองข้าทำผิดต่อท่านพี่ ทำผิดต่อตระกูลฝู ทำผิดต่อลูกสะใภ้ ทำผิดต่อหลานชายและทำผิดต่อมารดาของลูกสะใภ้ที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านแม่ฝูรั่วซีคลานเข่าเข้าไปหาเขาเอื้อมมือที่สั่นเทาออกไปหวังสัมผัสชายกระโปรงของมารดาทว่าถูกฝูเหล่าไทจวินสะบัดออกอย่างแรง ข้าไม่อาจทนเห็นหลานชายของข้าถูกประหารชีวิตได้ข้าขอล่วงหน้าไปรับผิดกับท่านพี่ต่อมารดาของลูกสะใภ้ในปอโลก่อนก็แล้วกัน ฝูเหล่าไทจวินกล่าวจบก็วิ่งเอาศีรษะชนกำแพงของคุกต้าหลีอย่างแรงเลือดสดกระจายทั่วบริเวณ ท่านแม่ฝูรั่วซีเบิกตาโพลงถลาไปด้านหน้าประคองตัวของมารดาที่ล้มลงขึ้นมาด้วยมือที่เหลือเพียงข้างเดียวผู้ใดก็ได้รีบมานี่เร็วรีบมาเร็ว ท่านแม่ท่านแม่ ลูกผิดไปแล้วลูกจะทำตามที่ท่านแม่สั่งทุกอย่างขอรับท่านแม่ หมัวมัวชราที่เฝ้าอยู่ทางด้านนอกได้ยินเสียงจึงรีบเดินเข้ามา เมื่อเห็นฝูเหล่าไทจวินที่ศีรษะเต็มไปด้วยเลือดนางตกใจจนเกือบทรุดลงบนพื้นรีบตะโกนเสียงดังลั่นเร็วเข้าเกิดเรื่องแล้วผู้ใดก็ได้มาที่นี่หน่อย ไม่นานคุกของศาลต้าหลี่เกิดเคิมวุ่นวายขึ้นทันทีพวกเขารีบแบกร่างของฝูเหล่าไทจวินออกไปด้านนอก ผู้คุมคนหนึ่งวิ่งออกจากคุกของศาลต้าหลี่ไปยังซอยลับที่อยู่ไม่ห่างจากคุกเท่าใดนัก เขาทำความเคารพรัชทายาทที่นั่งอยู่ในรถม้าโดยมีองค์รักจวนรัชทายาทคอยคุ้มกันจากนั้นกล่าวขึ้นองค์รัชทายาทฝูเหล่าไทจวินวิ่งชนกำแพงแล้วพะยะค่ะ รัชทายาทที่นั่งอยู่ในรถม้าลูบแหวนหยกปานจื่อที่นิ้วของตัวเองยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยดีใต้เท้าหลู่มาถึงแล้วหรือไม่ ใกล้ถึงแล้วพะยะค่ะ รัชทายาทพยักหน้าจากนั้นลงจากรถม้าพาคนเดินเข้าไปยังคุกของศาลต้าหลี่ รัชทายาทกำลังก้าวเท้าเข้าขึ้นไปบนบันไดของคุกศาลต้าหลี่ก็เห็นหลู่จิ้นวิ่งมาถึงอย่างร้อนรนรัชทายาทชะงักฝีเท้าใต้เท้าหลู่ หลู่จิ้นรีบทำความเคารพรัชทายาทองค์รัชทายาท เหตุใดจึงรีบร้อนถึงเพียงนี้ รัชทายาทแซงทำเป็นไขสือ ทูลองค์ชายองค์ชายทรงพระราชทานอนุญาตให้ฝูเหล่าไทจวินมาเยี่ยมแม่ทัพฝูทว่าไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นฝูเหล่าไทจวินจึงวิ่งเอาศีรษะโขกกำแพงกระหม่อมจึงต้องรีบมาดูพะยะค่ะหลู่จิ้นกล่าวอย่างเหนื่อยหอบ ว่าอย่างไรนะรัชทายาทตกใจรีบถลกชายชุดเดินเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็วหลู่จิ้นเดินตามหลังรัชทายาทเข้าไปในคุกศาลต้าหลีอย่างรีบร้อนเช่นกัน บัดนี้ผู้คุมแบกร่างของฝูเหล่าไทจวินออกมาด้านนอกแล้วหมอเพิ่งมาถึงไม่นานเขากำลังตรวจอาการและห้ามเลือดให้ฝูเหล่าไทจวิน รัชทายาทก้าวเข้าไปในคุกที่อับชื้นและเต็มไปด้วยกลิ่นไม่พึงประสงค์เดินตรงเข้าไปหาฝูเหล่าไทจวินเอ่ยถามเสียงดังลั่นฝูเหล่าไทจวินเป็นเช่นไรบ้าง เสียงดังของรัชทายาททำให้ฝูเหล่าไทจวนที่กำลังหลับตาอยู่เริ่มขยับนิ้วมือจากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น ฝูเหล่าไทจวินมาพบฝูรั่วซีในวันนี้ไม่ใช่เพราะมาเยี่ยมบุตรชายทว่ามาเพื่อแสดงละครฉากนี้ ละครฉากสุดท้ายของฝูเหล่าไทจวินคือฉากที่มีรัชทายาทและหลู่จิ้นหากนางแสดงละครฉากนี้ต่อหน้าหลู่จิ้นได้ดีบุตรชายคนโตคนเล็ก หลานชายและลูกสะใภ้ของนางจึงจะรอดชีวิต บุตรชายของนางถูกความรักครอบงำถูกฮองเฮาปั่นหัวเช่นนั้นหญิงแก่อย่างนางก็จะใช้ชีวิตของนางปูทางให้บุตรชายและหลานชายของตัวเองอย่างน้อยก็สามารถปกป้องชีวิตของพวกเขาไว้ได้ ดังนั้นฝูเหล่าไทจวินจึงฝืนลมหายใจเฮือกสุดท้ายลืมตาขึ้นเอื้อมมือไปทางรัชทายาทกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและอ่อนแรงองค์ชาย เหล่าไทจวินรัชทายาทรับเดินเข้าไปกุมมือของฝูเหล่าไทวินเอาไว้เอ่ยถามหมอฝูเหล่าไทจวินเป็นเช่นไรบ้าง มือที่เหลืออยู่ข้างหนึ่งของฝูรั่วซีกำกรงของห้องขังแน่นเขาอยากมองออกไปด้านนอกทว่าไม่ว่ามองอย่างไรก็มองไม่เห็นเขาตะโกนร้องให้ออกมาอย่างเจ็บปวดท่านแม่ท่านหมอได้โปรดช่วยท่านแม่ของข้าด้วยเถิดช่วยท่านแม่ของข้าด้วยเถิด หมอผู้นี้เป็นเพียงหมอรักษาชาวบ้านธรรมดาเขาไม่เคยพบคนสูงศักดิ์ดั่งรัชทายาทจึงตกใจจนรีบคุกเข่าลงบนพื้นกล่าวเสียงสั่นระริกทูลองค์ชายข้ามีความรู้น้อยนิด ทำได้เพียงช่วยห้ามเลือดไม่กล้าวินิจฉัยพะยะค่ะ รีบไปตามหมอหลวงหวงมาเร็วรัชทายาทหันไปสั่งองครักษ์ที่อยู่ทางด้านหลัง องครักษ์กำหมัดรับคำแล้วเดินออกจากคุกไปอย่างรวดเร็ว หลู่จิ้นก้าวไปด้านหน้าเมื่อเห็นฝูเหล่าไท่จวินที่ร่างโชกเลือดเขาตะลึงงันไปชั่วขณะ องค์ชายฝูเหล่าไท่จวินกำมือของรัชทายาทแน่นองค์ชายหม่อมฉันทำผิดต่อองค์ชาย เมื่อครู่หม่อมฉันสอบถามเรื่องราวจากบุตรเนรคุณของหม่อมฉันแล้ว ฮองเฮาใช้ชีวิตของหม่อมฉันและคนในตระกูลฝูข่มขู่บุตรของหม่อมฉันเพคะ ว่าอย่างไรนะรัชทายาทตะลึง หลู่จิ้นหน้าเปลี่ยนสีเช่นเดียวกัน ไม่กล้าปิดบังองค์ชายก่อนฮองเฮาจะแต่งงานกับฝ่าบาท นางเคยมั่นหมายกับบุตรชายของหม่อมฉันมาก่อนต่อมานางวางแผนเพื่อให้ได้รับความสนใจจากอดีตฮ่องเต้ เมื่อรู้ว่าบุตรของหม่อมฉันเสียใจจนไปเข้าร่วมกองทัพ จากนั้นจึงแสร้งทำเป็นมาขอให้บุตรของหม่อมฉันไปสู่ขอนางบุตรของหม่อมฉันไม่ยินยอมฮองเฮาจึงร้องให้ตัดพ้อว่าบุตรของหม่อมฉันเป็นหนี้นางเพคะ ฝูรั่วซีขนลุกซู่ไปทั้งร่างเขารู้จักมารดาของตัวเองดีที่สุด นางกล่าวเรื่องนี้ออกมาแสดงว่านางต้องการดึงฮองเฮาลงเหวไปด้วยกันฝูรั่วซีตะโกนเสียงดังลั่นท่านแม่ ผู้คุมซึ่งยืนอยู่ด้านข้างสูดหายใจเข้าปอดลึกหากนี่คือเรื่องจริงเท่ากับว่าพวกเขาบังเอิญล่วงรู้เรื่องสมมของราชวงศ์เข้าให้แล้ว พวกเขาต่างคิดว่าควรจะหลบฉากไปดีหรือไม่ รัชทายาททำเป็นไม่ได้ยินเสียงตะโกนของฝูรั่วซีแซงมองไปทางฝูเหล่าไท่จวินอย่างตกตะลึงทว่าสายตากลับเหลือบมองหลู่จิ้นที่กำลังอยู่ในอาการตกใจ คราวก่อนบุตรชายของหม่อมฉันรบชนะกลับมาจากสงครามที่เป่ยเจียงฝ่าบาททรงเรียกเขาเข้าพบเมื่อออกมาจากห้องทรงอักษรของฝ่าบาท บุตรของหม่อมฉันพบกับนางกำนัลข้างกายของฮองเฮา นางผู้นั้นขอให้บุตรชายหม่อมฉันตามนางไปพบฮองเฮา บุตรชายหม่อมฉันรู้สึกผิดต่อฮองเฮาในเรื่องอดีตจึงตามไปผู้ใดจะคิดว่าฮองเฮาทรงต้องการให้บุตรชายของหม่อมฉันช่วยเหลือให้สิ้นอ๋องได้ขึ้นครองราชย์เพคะ หลู่จิ้นกำมือที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อแน่นแววตานิ่งขรึมลง บุตรชายของหม่อมฉันจงรักภักดีต่อต้าจิ้นจงรักภักดีต่อฝ่าบาทจึงโน้มน้าวไม่ให้ฮองเฮาทำเช่นนั้นขอเพียงฮองเฮายอมอยู่อย่างสงบเห็นแก่ความสัมพันธ์ครั้งเก่าบุตรชายของหม่อมฉันจะไม่เปิดโปงฮองเฮา น้ำตาของฝูเหล่าไท่จวินไหลอาบหน้านางเงยหน้าขึ้นกล่าวเสียงสะอื้นผู้ใดจะคิดว่าฝ่าบาทจะทรงประสบอุบัติเหตุจนต้องฝากให้เหลียงอ๋องช่วยดูแลบ้านเมืองฮองเฮาจึงสั่งให้ทหารหน่วยกล้าตายส่งจดหมายลับไปให้บุตรชายของหม่อมฉัน กล่าวว่าทรงวางยาพิษหม่อมฉันฝ่าบาทรงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานฮองเฮาอยากให้บุตรชายของหม่อมฉันยกทัพกลับเมืองหลวงเพื่อคุ้มครองสิ้นอ๋องขึ้นครองบัลลังก์หากเขาไม่ทำตามนางจะสังหารหม่อมฉันเพคะ น้ำเสียงของฝูเหล่าไทจวินเต็มไปด้วยความโกรธแค้นนางกุมมือของรัชทายาทแน่นพลางเบิกตาโพลงกล่าวเสียงสะอื้นฮองเฮาตรัสว่าหากบุตรชายของหม่อมฉันไม่สนใจแม้แต่ชีวิตของมารดาตัวเอง เอาแต่คิดจงรักภักดีต่อบ้านเมือง นางจะทำให้ตระกูลฝูล่มจมไปพร้อมกัน นางจะประกาศกับคนทั้งแผ่นดินว่าหลังจากที่บุตรชายของหม่อมฉันรบชนะกลับมาจากเป่ยเจียงถูกฝ่าบาทเรียกตัวเข้าพบ เขาขืนใจฮองเฮา เด็กในท้องของฮองเฮาก็คือสายเลือดของบุตรชายของหม่อมฉัน นางจะทำให้ตระกูลฝูถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรช่างอำมหิตอันใดถึงเพียงนี้ ฝูรั่วซีที่ถูกขังอยู่ในห้องขังได้ยินคำกล่าวของมารดาจึงเบิกตาโพลงถ้อยคำจุกอยู่ที่ลำคอกล่าวสิ่งใดไม่ออกแม้แต่คำเดียว กล่าวถึงตรงนี้ฝูเหล่าไทจวนได้ยินเสียงโซ่กระทบกันอย่างร้อนรนของบุตรชายนางโมโหจนดวงตาแดงฉาน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ